ສະບາຍດີເດີທຸກຄົນເນາະ ຕອນນີ້ເຮົາກຳລັງແຕ່ງພາເພນຢູ່.
ໄດ້ມາໜ້ອຍນະ ບໍ່ທຳ ມາໜ້ອຍເດ້ ໃຫ້ນາງຜູ້ມີຄໍເລີຍ.
ແມ່ນ ມັນເປີດມື້ໃດກໍໄດ້ ຕາໄປເຮືອນຫັ້ນ.
ມັນເປັນນ້ຳ
ໃຊ່ເລີຍ. ຍັງກຳລັງມາຮອດ.
ອ້າຍເດ້ ບໍ່ໄດ້ມາບໍ່ທຳ ລູກສອງຄົນເດ້ເນາະ.
ຜູ້ດຽວ ບໍ່ໄດ້ເມືອສະຫວັນແລ້ວ ລູກມາໃໝ່ຫັ້ນນະ ລູກມາຢູ່ສະຫວັນ.
ເອີ ເພາະວ່າຈະໄດ້ລູກສອງຄົນ.
ບໍ່ໄດ້ໂທຫາ ດຽວນີ້ນະ ເປັນຕາຊັງ ເປັນບ້າ ເວົ້າແຕ່ເພື່ອນຜູ້ສາວ.
ຕັງ ພະຄະວັນຕັງ ອະພິວາເທມິ ອິມິນາ ສະກາເລນະ ຕັງ ທຳມັງ ອະພິປູຊະຍາມະ ສະວາກຂາໂຕ ພະຄະວະຕາ ທຳໂມ ທຳມັງ ນະມັດສາມິ ອິມິນາ
ສະກາເລນະ ຕັງ ສັງຄັງ ອະພິປູຊະຍາມະ ສຸປະຕິປັນໂນ ພະຄະວະໂຕ ສາວະກະສັງໂຄ ສັງຄັງ ນະມາມິ.
ວ່າຕາມ ອິມາ ນະໂມຕັດສະ
ນະໂມຕັດສະ
ພະຄະວະໂຕ
ພະຄະວະໂຕ
ອະຣະຫະໂຕ
ອະຣະຫະໂຕ
ສຳມາ
ສຳມາ
ສຳພຸດທັດສະ
ສຳພຸດທັດສະ
ນະໂມຕັດສະ
ນະໂມຕັດສະ
ພະຄະວະໂຕ
ພະຄະວະໂຕ
ສຳມາສຳພຸດທັດສະ
ສຳພຸດທັດສະ
ອິມານິ
ອິມານິ
ມະຍັງ ພັນເຕ
ມະຍັງ ພັນເຕ
ປັດຕານິ
ປັດຕານິ
ສະປະລິວາຣານິ
ສະປະລິວາຣານິ
ພິກຂຸສັງຄັດສະ
ພິກຂຸສັງຄັດສະ.
ນິດຈັງ ວຸດທາປະຈາຍິໂນ ຈັດຕາໂລ ທຳມາ ວັດທັນຕິ ອາຍຸ ວັນໂນ ສຸຂັງ ພະກຳລັງສັນເຂົ້າເນາະ.
ມັນບໍ່ອັນນັ້ນເດີ ສະໄລບໍ່ມີເດີ.
ສະໄລຢູ່ພີ້.
ກວດຕາມຂາ.
ລະວັງເດີພີ່.
ໄມ້ແມງບໍ່ໄດ້.
ນີ້ຕັດປາຍມັນນະ.
ບໍ່ ຢູ່ກໍພຸ້ນຫຼາຍແມງນະ.
ອັນແບບວ່າເຂົາບໍ່ໃຫ້ແກງບໍ່ຢູ່ວັດ?
ແກງແຫຼະ.
ຕັ້ງບໍ່ໄດ້ ບໍ່ໄດ້ແກງ.
ຫາແກງ.
ມັນບໍ່ມີເວລານີ້ແຫຼະ.
ຈັກມື້ແກງເນາະຊິ.
ເອີ ຈົນມັນຍາວໄປເລີຍ ຫັກເລີຍນີ້.
ມີໝາກບວບໄປເດ້ ໝາກບວບໃນຕູ້.
ກໍບໍ່ຍາວໄປແລ້ວ.
ຍາວລະ ກໍຢູ່ແທ່ງນ້ຳມັນຫຼາຍ.
ນ້ຳມັນຊິດ ໄຂ່ ໃສ່ຝຸ່ນມັນເນາະ.
ຈັກມື້ ຈັກມື້ສີອ່ອນຊວນໄປ ເມືອຫາເກັບຜັກຢູ່ສວນ. ຈົ່ງຜັກອັນນັ້ນໄວ້ເດີ ຜັກຂົມ ຜັກ
ຜັກຂົມພ້າວນະ.
ຜັກຂົມພ້າວ ຜັກຂົມ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ໂອ້ຍ ຫາແຕ່ຈົ່ງຍາກເນາະ ຫຼາຍກະດອກ.
ຫຼາຍ.
ຄັນແມ່ເຖົ້າບໍ່ຕັດຖິ້ມນະ ມີແຕ່ບອກແມ່ເຖົ້າ
ມາວ່າ
ອ້ອມຜັກຂົມ.
ນີ້ຜູ້ອັນໃກ້ນັ້ນນະ ອອນ ປູກຫົວສີໄຄຂຶ້ນແຖວນີ້.
ເອີ ຈະເອົາຫົວສີໄຄມາເລີຍເນາະເຈ້ເນາະ.
ໄປມື້ໃດ?
ໄປສະມື້ແລ້ວ ວ່າງໆ ຄົນນີ້.
ມື້ໃດແຂກບໍ່ຫຼາຍເນາະ ຄົນບໍ່ຫຼາຍ.
ບໍ່ຫຼາຍ.
ໂອ້ຍ ຂ້ອຍຢາກໃຫ້
ອີຫຍັງເພິ່ນວ່າມາກອງ ອີຫຍັງຄືບໍ່ດັນໃຫ້ເພິ່ນ?
ບໍ່ໄດ້ດັນ ແລ້ວຖົມນີ້ນ້ອງ.
ເອີ ຊິລົງມາຖົມນີ້.
หลังจากที่กินข้าวแล้วเนาะ แต่ว่าสาววันหากินอันแตงโมหน่อยหนึ่ง พอกินข้าวแต่บ้านแล้วก็มาเนาะ แล้วล้างถ้วยอิหยังแล้ว แล้วก็ความจริงจักหน่อยเฮาก็เมือแหละ เด้ อันนี้ก็หน้าที่ของแม่ขาวแม่ชีอยู่ตามวัดเนาะ เพราะว่าเฮาอยู่ก็ปัดไปเฮ็ดนำวัดนำวานี่แหละแต่ละมื้อเนาะ
หลายคนก็สิว่าเนาะ จริงๆ แล้วสาววันก็เคยมาบวชอยู่นี่กับแม่ กับแม่เนาะ กับเฒ่าแม่ หลายคนก็สิว่า เออ เป็นกระเทยบวชได้บ่ มันก็บ่ได้จำเป็นเสมอไปพี่น้อง มันขึ้นอยู่กับโตเฮาเองเนาะ กายวาใจพร้อมบ่จังซี้ ในเมื่อกายวาจาใจพร้อม เฮาก็ปฏิบัติได้ มันก็บ่ได้มีหยังมากพี่น้อง ถือศีลแปด
แม่นแม่น เย็นเย็นอยู่นี่ค่ะ เป็นพระลานหินทางลงถ้ำ
จันยังบ่ได้ออกเนาะ
นี่แหละ วัด
มาสิปะ ที่ มาสิ
วัดที่เนาะ วัดที่ปฏิบัติกันนี่แหละเนาะ ก็ประมาณนี้
ก็เงียบสงบ สมกับเป็นวัดป่าหั่นแหละ
ครับ นี่ก็มันก็ตั้งแต่สมัยใดเนาะ บ่แม่นเพิ่งมานับถือกันตั้งแต่หลายหลายองค์แล้วพี่น้อง หลาย ญาติหลายองค์แล้วมาอยู่ แล้วก็อยู่แบบ อยู่บ่ค่อยได้อันนี้ จริงๆ แล้วเขาเจ้าทางสร้างทางกองอยู่เทิงนะ มันเหมือนมีถ้ำใหญ่ ถ้ำใหญ่อยู่ข้างใน น้ำน่ะเบิดหนองเอาขึ้นมาใส่นะ บ่เต็ม มันเป็นถ้ำเข้าไปข้างใน ถ้ำใหญ่ ข้างล่างข้างพู้น มันได้ลงไปเทื่อแม่นบ่ ก็สิมีหนองพี่น้อง มีหนอง เคยมาปล่อยเต่าปล่อยหยังอยู่ หนองสองหนอง จะเป็นกุฏิของยาคู อันนี้เป็นกุฏิของจั๋วหม่อง แม่ชีสิเนาะ ชีพุ้น
นอนพุ้น เด้ กวาดตาดพระลานหิน
หน้าที่แต่ละมื้อก็บ่ได้มีหยังมากมายดอก ตื่นเช้ามาเนาะ ตื่นเช้ามาก็เตรียมพาข้าว เพราะมันบ่ได้มีอัน มันเพราะวัดแห่งนี้มันบ่ได้แม่นอยู่กลางหมู่บ้านเนาะพี่น้อง มันบ่ได้กลางหมู่บ้าน มันอยู่ป่า แล้วน้อยคนเนาะ น้อยคนน้อยแม่ออกพ่อออกที่จะมาเพลมาจังหันนี่ แต่ซะส่วนมากก็จะเป็นเพลมากกว่า แต่ว่าอันยาคูกับยาทานแต่ละมื้อแทบจะบ่ว่างเลย เพราะเพิ่น อันคนนับถือเพิ่นหลาย ลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นหลายหลาย บางมื้อน่ะจนบ่ายจนหยังแต่เช้าอะ เพื่อเพิ่นสิว่าง ลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นหลาย ยามมื้อเช้าก็สิไปบิณฑบาตพู้น นั่งรถตู้ นั่งรถตู้ มื้อวานนี่ไปนำ ไปเวียก เพิ่นไปพุ้น ไปบ้านภูมิพุ้น
เจ้าก็ไปบ่
บิณฑบาตมา ไปบิณฑบาตมา เตรียม พวกแม่ชีอยู่วัดก็เตรียมพาข้าว เพราะว่ามันบ่ได้มีแม่ออกมาค้ำโดยตรง
ก็มีแต่บิณฑบาตมาได้ แล้วก็แม่ขาวอยู่วัดก็แต่งใส่ผ้า
แม่น
สัน ไป คันสิพาย่าง พออีกจักหน่อย ช่วงเฮามาแต่ 9 โมงกว่า 10 โมงเนาะ เมือก็บ่ายๆ พุ้นแหละ ถ้าเพิ่นสิพาย่าง
บ่ฮู้จักมื้อสิได้เมือบ้านพี่น้อง
จะเมือกันยาก
ไปไหม ไป
แม่ชีออยอยากเมือเบิ่งสวนเบิ่งหยัง หาเก็บผักเก็บหญ้า
อ๋อ
เออ
เดี๋ยวสิไปลูบของบัดอันเมือออกขึ้นเมือเนาะ อยู่วัดก็ต่างจากอยู่เฮือน ก็จิตใจเฮาก็สิสงบขึ้น เพราะว่าก็ถืกของเราละ เพราะว่าเฮาบ่ได้
สงบอยู่ มันบ่ได้ยุ่งกับโทรศัพท์ มันสงบเลย บ่ได้คิดหยัง
แม่น ก็แบบแต่ละมื้อนะ คือแบบทุกอย่างจัดสรรไว้แล้วว่า เจ้าต้องเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เนาะ ต้องกวาดหั้นกวาดนี่
ถ้าอยู่บ้านเนาะ ตื่นมาหา ตื่นมา โอ๊ย จะสิเฮ็ดหยังกิน ตื่นมาสิไปไสดี ไปหาหมู่บ่ เออ สิถ่ายคลิปหยังดี มาอยู่พี้บ่มีเรื่องกังวลแบบนั้น บ่มีเรื่องกังวลแบบนั้น
ดีแล้ว เด อันนี้ถ้ำพระเนาะ ปีก่อนนะพามาดูดู มีปีนี้ครั้งแรกที่ซอนมาเพลเนาะทุกคน แต่เก่าหามักเฮ็ดเพลกับเบาแป๊บมาเนาะ จะมีพระอยู่ในนี้แล้วเนาะ ลูกหลานขออนุญาตถ่ายคลิปหน่อยเด้อ จั่งเป็นที่มาของคำว่าถ้ำพระเนาะทุกคน
จริงๆ เด้อพี่น้อง อันนี้มันแค่สิว่าแล้วก็เนาะ มันก็หลายปี หลายร้อยปี
หลายร้อยปีแล้ว
มันก็เจื่อนทับ
ดินมันคูน
มันคูนนะ จริงๆ แล้วมันเป็นถ้ำแห่งหนึ่งเลยพี่น้อง เพิ่นเอามาแค่ปกปักไว้ข้างนอกเนาะ
จากถ้าเทียบใส่เมื่อก่อนตั้งแต่สมัยเฮาบ่ทันได้เกิด เขาเจ้าบอกว่าเป็นถ้ำใหญ่ถ้ำเลิกเนาะ
ผู้นี้ถ้ำไปพุ้น
แม่นๆๆ
ห้องน้ำได้นี่ ห้องน้ำลงพุ้น
เด้
เขาเจ้าก็สิฮู้นะ ยาทานเป็นทางกอกของบน น้ำในหนองเพิ่นไปกอกใส่ จนเบิดหนองก็บ่เต็ม อันนี้ตั้งแต่เบิ่งเลย ตั้งแต่อำมาลาเอามาพุ้น ตั้งหลายปีนี่ 2-3 ปีแล้วนี่
ที่ไต่ธูป คนเขาเจ้าก็มาแบบศรัทธา แบบว่ามาไหว้พระไหว้หยังหั้นเนาะในวัด
คนศรัทธาเพิ่นหลายพี่น้อง
ขอพรบ่หั้นนะ ไหว้พระบ่
วัดแห่งนี้หลวงพ่อเพิ่นสร้างเองเลย ศรัทธาเพิ่นหลาย
แม่นๆ
ลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นหลาย
ครูบาเฮ็ดเองเบิดวัดหั้น
ครู วัดสะดอกศาลา เพิ่นบ่ได้จ้างสร้าง
เฮ็ดเอง
เอาแต่อุปกรณ์มาแล้วก็แม่นเฮ็ดเอง แล้วก็มียาคูองค์หนึ่งที่เพิ่นไปเฮียนอยู่ไทยอยู่ เพิ่นไปเฮียนอยู่ไทย
ฤดูใบไม้ร่นหั้นเนาะ ซ้ำสิกวาดทุกมื้อ
โอ้ย มามื้อแรกนะ จนว่าอยากลักเมือ จะมาเฮ็ดกันคักกันแน่แท้ มาลองของ
ฝันบ่
บ่ นั่งจักปั๊บ อู้ เข้ามาใบตองเนาะ ตอนแรกก็ว่าสินอนเนาะ มีแม่ชีเป็น 10 คนแล้ว ตอนแรกว่าสินอนในหม่องนี้แหละ หม่องสันเขาแหละ ค่ำมาเลยก็อู้ มาใบตองเข้ามาแล้ว เทื่อละกะเข่งนี่ มันต้องได้กวาดแม่นบ่ล่ะ ปานแปดเทื่อ
ปาด
จนใจออก ว่าคือสิบ่ได้เฮ็ดหยัง คือสิมากวาดอยู่เบิดมื้อเบิดคืน
เพิ่นลองใจบ่
แล้วก็หลังจากหั้นมาก็บ่มีบัดนี้
อ๋อ
บ่มี
แล้วเจ้าก็เลยย้ายบ่อนนอน
ก็เลยย้ายไปนอนพุ้น บัดนี้ท่านเพิ่นก็ถามว่า เป็นได นอนหลับบ่ เพิ่นก็เป็นห่วงเฮาอยู่ ยาท่านว่าเฮา ย้านเฮานอนบ่หลับหั้นเด้ ย้านเฮานอนบ่หลับ อย่าคิดมาก ย้านนอนบ่หลับ แต่ยาคูผู้หนึ่งเพิ่นเห็นหน้าเพิ่นว่า มามื้อแรกนะ ป๊าด หน้านะเจ้า หน้าเจ้านะ ทั้งเขียวทั้งซีด เพิ่นว่า ดำแบบเศร้าหมองอะเด้ บาดนี้ยาท่านว่า <laughs> บวชจักเดือนหนึ่งเด้อ เพิ่นว่า <laughs> ผัดได้ซอยแม่ ผัดได้ซอยชีนั่นหลายอย่างเด้
แม่นๆ
ได้เป็นหมู่ได้ไปหั้นไปนี่นำเพิ่น เพิ่นอยากให้อยู่บัดนี้ ตอน สิอยู่ได้บ่บัดนี้
ตอนเฮาก็แบบนั้นแหละ
โลกภายนอกก็ยังรอถ่าเยอะแยะอยู่ เอฟซีก็ยังรอถล่มเยอะแยะอยู่
เอฟซีคิดฮอดเด้นี่ค่ะ มื้อใดสิมาเพลว่าซั่น
สิไปย่างบ่ บ่กวาดบ่ได้ เพราะไม้ตองมันหลาย ย้านเวลาพ่อแม่ออกมาย้านจูดแล้วย้านไฟไหม้เด้ มันต้องได้กวาด
ธูปมันก็มีบ่
ถ้าผู้ใดมาก็คือเข้าไปจุดธูปไหว้พระเนาะ แล้วก็เมือ แต่สวรรค์ยังทันได้จุดซ้ำ ฤดูใบไม้ร่นก็จั่งซี้แหละหลายเด้ พระถ้ำ
นี่แหละมาตกยุคนี่แหละ มันยังเป็นตาเบิ่งแน่ สมัยแต่กี้น่ะเนาะ สมัยแต่กี้แถวนี้มันสิ
เฮาบ่เคยเห็นเลยเด้แต่ก่อนนะ คือจั่งว่าบ่ฮู้จัก บ่เคยมา มันฮก
แถวนี้มันเป็นป่า เป็นดงดิบ ป่าดงดิบที่ว่า แล้วก็สมัยแต่น้อยแต่เคยเห็นมา เพิ่นได้เพิ่นก็เป็นนี่
แต่ว่าเพิ่นมาอยู่หลายปีแล้ว เพิ่นพาเฮ็ดพาสร้าง ถ้าเฮ็ดถืกก็อยู่ได้ซี้นะทุกคนเนาะ แล้วก็ปลูกต้นไม้ พาปฏิบัติ เพิ่นเฮ็ดแบบอันเดินจงกรมเข้ากรรมหลายมื้อเด้
นี่หม่องยาคูอยู่ เฮาบ่อยากไปยุ่ง บ่อยากไปใกล้เพิ่น
ระบบน้ำอยู่ในวัดเดินเองเบิด
เดินเองเบิด
ก็คือทุกอย่างในนี่นะเฮ็ดเอง ทุกอย่างเลย
ปลูกไผ่ปลูกถั่วเบิดเลย บ่แม่นปลูกแค่นี้เลย ถั่วเบิด
อ๋อ มีหนองปลา
มาเบิ่งหนองนี่ หม่องจั่วนี่
มาอยู่สามมื้อย่างทั่วเบิดละบ่นี่
ทั่วแล้ว
ทั่ว
มันบ่แบบฮู้คืออยากไป
เอ้า
บอกยาคูเพิ่นแล้ว เดี๋ยวสิพาหลานย่างเลาะแทนเด้อ
โอ้ โดย เพิ่นสิพาทัวร์วัดป่า สถานที่บ่อนมาบวชนะ ไป ป้าดโธ่ แดด
สงบ ก็คือยอมรับว่าสงบ สงบ
แต่ก่อนป่าในนี่นะเขาเจ้ามาหาเห็ด
ใช้น้ำนี่แหละ
ไปขึ้นไปเบิ่งทางหน้า แดดแฮง เด้ หนองปลา มีสองสระเนาะ สระนี่บ่ใหญ่ปานใด แต่ว่าสระลุ่มหาใหญ่ เป็นธรรมชาตินะ เด้
ใจนะยังอยากไปอยู่นำสีแดง สีเหลือง สีหวานอยู่พู้นเด้พี่น้อง ใจนะยังคิดอยากไปอยู่อุบลอยู่
ไป
อยู่พุ้นนะ เพราะอิหยัง อยู่พุ้นมันปฏิบัติ มื้อหนึ่งสามเวลาเนาะ เช้า เที่ยง แลง อยู่นี่มันก็ขึ้นอยู่กับตัวเฮาแหละ อยู่ไสก็ได้
อันอยู่นี่จะปฏิบัติบ่คือกัน อยู่นี่ยามมื้อแลงจะไหว้พระนั่งสมาธิ แต่บ่ได้เดินจงกรม เพราะว่าเพิ่นสิเปิดให้เดินเป็นยาม ช่วงที่เพิ่นพาปฏิบัติซื่อๆ เนาะ แต่ว่านั่นน่ะคือแบบเป็นศูนย์ปฏิบัติธรรมแท้
ๆ เดี๋ยวนี้เพิ่นบ่ค่อยแล้ว ยามมื้อเช้าเพิ่นก็บ่ได้นั่นเลย
บ่ได้ไหว้พระบ่
มีแต่เฮาปฏิบัติ ตื่นมาแล้วปฏิบัติแล้วก็ค่อยมาเตรียมพาข้าว
อ๋อ
แต่พวกเจ้าน้อยก็หัวเทศน์เก่ง มีแต่คนเก่งๆ องค์เทศน์เก่ง
มีแต่ลูกหลานญาท่านเอง
ยังหลวงพ่อเพิ่นบอกสวดมนต์ยังมีเจ้าน้อยเทศน์บึมบึมบึม
อ๋อ ในนี่นะเฮ็ดห้องน้ำใหม่เนาะ ตอนเฮามานะห้องน้ำไกลๆ อยู่พุ้น
ห้องน้ำค่อนข้างหลาย หลาย ห้องน้ำหลาย
หลาย เพราะว่าเพิ่นเปิดอันนั้นเด้ ญาติธรรมหลาย เปิดปฏิบัติธรรม ปีละสองสามเทื่อเด้
วัดที่นี่ บ้านรอบๆ วัดก็มีส่ำนี้แหละ มีสามสี่หลัง มีสามสี่หลัง
แบบว่าเขาเจ้าออกมาอยู่นา อันนี้เป็นนาเขาเจ้า ติดกับวัด
ส่วนมากคนทางอื่นมาน่ะ
เนาะ คนแถวเขตท่าโพ
คนทางอื่นทั่วสารทิศมานะ มานี่ มาสูดรดน้ำ มาอาบน้ำมนต์ มาต่อชะตาหลายๆ อย่าง
ไปยัง
มานี่
สวนอันนั้นเด้ อันนี้สิเป็นบ่อนพักแม่ขาวแม่ชี นี่ พักตะกี้บ่ทันได้อันเฮ็ดขึ้นมาปานนี้เด้ ตะกี้นะ มีสามห้องในนี้ค่ะ ตอนเฮามาอยู่นะ ห้องน้ำไกลๆ แต่ว่าค่ำมาแม่นเข้าห้องนอนเรียบร้อย
ก็จะนอนหม่องนี้
อ๋อ ได้เพิ่นนอน
หลายคนก็นอน นอนเรียงกันไป
เด้ บ่อนนอนเนาะ
ว่างสองห้อง
เด้
ว่างห้องหนึ่ง
ปะ ก็ในนี้มีครัวแน่ ครัว อันนี้สิเป็นบ่อนพักยาท่านเนาะ และเพิ่นก็กำลังสร้าง
ปลูกสันเอง สวนผักสวน
เด้
อันนี้เพิ่นเฮ็ดเองนะ
อันนี้เฮ็ดเอง เพิ่นว่าจะเฮ็ดเฮือนครัว
เพิ่นเฮ็ดเอง สร้างเองพี่น้อง เพิ่นบ่ได้จ้างอันสร้างหรือว่าอิหยังมาเด้ เพิ่นเฮ็ดเอง มียาคู มียาคูองค์หนึ่งนะ เฮ็ดเอง ตีแบบเอง
ฟาด พี้ ตรงไปเลยพู้นเด้ อันนี้จะเฮ็ดใหม่เนาะ หลังเก่านี่จะรื้อออก
สำหรับมื้อนี้ก็สิมีมาบวชเพิ่มอีก
สอง
สอง เพิ่มอีกสอง
เป็นวัดป่าที่คนบ่ค่อยขาดเนาะ คนเข้าตลอด เขาเจ้ามาบวชแก้บาบ่ซี้นะ 7 มื้อ 9 มื้อเด้
นี่ครั้งแรก ครั้งแรก
โอเคแล้วทุกคน หลังจากที่อันอีหยังแล้วเรียบร้อยเบิด เฮาก็คือสิได้เมือแล้วเด้อ บัดทีนี้ปาด แดดออกบักอย่างคักเลย ขอบใจเบิดสู่คู่สู่คนที่ติดตาม แล้วก็เป็นกำลังใจให้สาววันเด้อเนาะ เมือแล้วสบายดี พ้อกันคลิปหน้าเด้อเนาะ